ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งวันทำงานในรีสอร์ทวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีภารกิจการทำงานในรีสอร์ทเยอะมากนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ เช้านี้ก็มาเตรียมอาหารเช้าให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะ อากาศตอนช่วงเช้าเนี่ยก็คือสดใสมากๆนะคะ วันนี้เปิดสปริงเกิลให้น้ำเนี่ยมันรดต้นไม้หน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนต้นไม้เนี่ยเหี่ยวเร็วมาก หลังจากนั้นก็ขอเติมพลังเป็นมื้อเช้าหน่อยนะคะ วันนี้เจทำผัดกะเพราให้กินนะ บอกเลยว่าผัดกะเพราของเจเนี่ยอร่อยสุดๆ เป็นกะเพราโบราณนะคะ รับรองว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนแน่นอนเพราะว่าอร่อยจริงๆค่ะ เป็นสูตรเครื่องเทศถึงเครื่องนะคะ ลูกค้ามาเนี่ยมีสั่งเบิ้ลตลอดเลยนะ หลังจากนั้นก็ช่วยกันกับเจนะคะ เอาผ้าม่านที่ซักแล้วมาแขวนที่ราวเหมือนเดิมนะอันนี้จะเป็นอะไรที่ทำในวันที่ไม่มีลูกค้านะคะ ซึ่งช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นหน้า low season นะคะ มันก็จะมีวันว่างอยู่เยอะเลยนะ วันนี้ไหนๆก็ว่างแล้วก็เลยมาเคลียร์ตรงลำธารด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจวัตรที่จะต้องทำบ่อยๆเลยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนแล้วใบไม้มันร่วงเยอะมาก ต้องคอยมาเคลียร์ตรงนี้ให้มันสะอาดสวยงาม แล้วก็มากั้นน้ำด้วย หรือที่ภาษาเหนือเขาเรียกกันว่าเติร์ดแควนะคะปุ่นก็เคยพูดถึงไว้ในคลิปตอนที่แล้วเหมือนกันนะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนก็จริงนะคะ แต่อยากบอกว่าน้ำในลำธารน่ะมีให้เล่นตลอดเลยนะคะ ที่ Chertarn Homestay หมู่บ้านปางไฮนะ เรื่องที่ชอบนะคะสำหรับช่วงนี้น้ำในลำธารจะใสเจ้วเลยนะทุกคนแล้วก็เย็นด้วยนะคะ เวลาอากาศร้อนๆแล้วลงน้ำแบบนี้บอกเลยว่าชื่นใจมากๆ ใครว่าเชียงใหม่เนี่ยเที่ยวได้เฉพาะหน้าหนาวนะ ปุ่นอยากบอกเลยว่าใครที่แบบว่าไม่ชอบความวุ่นวาย แล้วก็อยากมาเที่ยวในราคาที่แบบว่าคุ้มค่านะ หน้า low season เนี่ยแหละดีที่สุดเลยนะ เพราะราคาห้องพักเนี่ยจะลดลงกว่าช่วง high เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เวลาอากาศร้อนๆแบบนี้ทุกคนคงอยากหนีร้อนมาเล่นน้ำใช่ไหมคะ ที่นี่ก็เหมาะมากๆเลยนะสำหรับการมาเล่นน้ำนั่งชิลพักผ่อน จิบกาแฟนั่งริมลำธารแล้วเปิดเพลงไปบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ฟินมากๆนะทุกคนใครมาก็อยากให้ลองมาทำอะไรแบบนี้ดูนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงนี้ใบไม้ร่วงเยอะนะคะ ต้องคอยมาเคลียร์ลำธารให้สะอาดสดใสอยู่เสมอนะ เพื่อที่จะได้ดูน่าเล่นสำหรับลูกค้านะ มุมลำธารเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นมุมโปรดที่สุดของปุ่นเลยนะคะ ปุ่นชอบมานั่งเล่นนอนเล่นพักผ่อนตรงนั้นบ่อยมากๆ เพราะว่ามันเย็นสบายนะคะ หลังจากที่พักผ่อนหายเหนื่อยแล้วก็มาทำงานต่อนะ เวลาทำงานที่เรารู้สึกชอบเนี่ยมันเวลามันผ่านไปไวมากๆเลยนะคะ ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลย แล้วข้อดีของการทำอะไรแบบนี้ทั้งวันนะคือ มันทำให้น้ำหนักเราลด ทุกวันนี้ปุ่นไม่เคยต้องลดน้ำหนักปุ่นกินขนมกินอะไรปกติ แต่ว่าน้ำหนักตัวไม่ขึ้นเลย ส่วนตัวว่าแบบนี้มันดีกว่าการออกกำลังกายเป็นชั่วโมงอีกนะคะ เพราะว่าเราขยับร่างกายทั้งวันมันไม่หักโหมจนเกินไปเนอะมันเป็นอะไรที่ปุ่นสามารถทำได้นานเลย ถึงที่เนี้ยจะเป็นรีสอร์ทที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่บอกเลยว่ามีมุมให้ทำทุกวันจริงๆนะคะ ซึ่งปุ่นเองก็ไม่สามารถทำทุกอย่างภายในวันเดียวได้นะ ก็ต้องคอยทยอยทำนะ ข้อดีก็คือมีอะไรให้ทำทุกวันไม่เบื่อเลยจริงๆค่ะ กิจวัตรมันอาจจะดูเป็น routine job แต่มันเป็นงาน routine job ที่ไม่เคยเบื่อเลยนะทุกคน เนี่ยอย่างตรงเนี้ยวันก่อนนู้นเคยมาทำ third square ครั้งหนึ่งนะคะ เคลียร์พื้นที่ไปละวันนี้ใบไม้ก็มากองรวมตรงนี้อีกแล้วนะคะ ก็ต้องคอยมาเคลียร์ให้มันสะอาดอยู่เสมอเนาะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ก็เพลินๆนะทุกคนปุ่นไม่รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการทำในแต่ละวันเนาะหลังจากนั้นก็มารดน้ำต้นไม้ซะหน่อยนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนบอกเลยว่าต้นไม้เนี่ยก็คือต้องการน้ำอย่างรุนแรงเลยนะ จริง ๆ มุมตรงสนามเนี่ยมีสปริงเกอร์ให้รดน้ำนะคะ แต่ว่าด้วยความที่กางเต็นท์ไว้อยู่อ่ะมันก็เลยรดไม่ได้ต้องมารดมือเอานะ ก็เลยต้องมาคอยรดเป็นประจำทุกวันเพื่อให้ต้นไม้มันสดชื่นอยู่เสมอนะ คนรดก็สดชื่นไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเย็นมากๆเลย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันทำงานที่เหนื่อยแต่ว่าสนุกดีนะคะ ใครที่มาเชียงใหม่เนี่ยอย่าลืมนึกถึง Chertarn Homestay นะ ที่พักติดลำธารใกล้แม่กำปองแล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ด้วยค่ะ ที่นี่อากาศดีไกลฝุ่นด้วยนะ ตอนหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ